สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษากับดิฉันนิตยาดวงแก้วค่ะ อธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้ลงพื้นที่ศูนย์ผลิตรายการโทรทัศน์และวิดีโอเทปเพื่อการศึกษารังสิตและศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษารังสิตมุ่งพัฒนาสื่อและแหล่งเรียนรู้ให้ทันสมัยตอบโจทย์คนทุกช่วงวัยค่ะ เมื่อวันที่ สิบแปด ธันวาคมที่ผ่านมา ดร.เกศทิพย์สุภาวานิช อธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้ พร้อมด้วยนางยุพินบัวคอม รองอธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้ ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมและติดตามการดำเนินงาน ณ ศูนย์ผลิตรายการโทรทัศน์และวิดีโอเทปเพื่อการศึกษารังสิต จังหวัดปทุมธานี โดยมีนางมนทาอยู่หลำ ผู้อำนวยการศูนย์เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ พร้อมด้วยข้าราชการและบุคลากรในสังกัดให้การต้อนรับ ทั้งนี้ ดร.เกศทิพย์สุภาวานิช อธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้ ได้เป็นประธานการประชุมรับฟังรายงาน ผลการปฏิบัติงาน เพื่อรับทราบกระบวนการทำงานจริงของบุคลากรในพื้นที่ ประเมินศักยภาพของเครื่องมือ อุปกรณ์ และทรัพยากรที่มีอยู่ รวมถึงร่วมกันมองหาแนวทางต่อยอดและพัฒนา เพื่อให้การผลิตสื่อการเรียนรู้ของสกร.มีความทันสมัย สอดรับกับการเปลี่ยนแปลงในยุคดิจิทัลพร้อมตอบโจทย์กลุ่มเป้าหมายและประชาชนทุกช่วงวัยได้อย่างแท้จริง นอกจากนี้ยังได้เน้นย้ำถึงความสำคัญของการปรับตัวของหน่วยงาน ให้สอดคล้องกับพระราชบัญญัติส่งเสริมการเรียนรู้ พอศสองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยให้ความสำคัญกับผลลัพธ์ของการเรียนรู้ และการนำไปใช้ได้จริงในชีวิตของประชาชน ควบคู่กับการจัดลำดับความสำคัญในการใช้งบประมาณอย่างคุ้มค่าและรอบคอบโดยเฉพาะในประเด็นด้านความปลอดภัย ความพร้อมของเครื่องมืออุปกรณ์ และคุณภาพชีวิตของบุคลากร ซึ่งถือเป็นหัวใจของการขับเคลื่อนงานอย่างยั่งยืน ในด้านคุณภาพของสื่อและเนื้อหาการเรียนรู้ อธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้ได้ให้แนวคิดว่า การผลิตสื่อต้องเริ่มจากความเข้าใจผู้รับสารเป็นสำคัญ เนื้อหาตรงกับความสนใจของกลุ่มเป้าหมาย และต้องทันต่อบริบทของโลกที่เปลี่ยนแปลงสามารถนำไปต่อยอด ขยายผลหรือใช้ประโยชน์ได้จริง มากกว่าการยึดติดกับรูปแบบการดำเนินงานแบบเดิม สำหรับการวางแผนงบประมาณได้เน้นย้ำถึงการใช้ข้อมูลที่ชัดเจนแม่นยำและสะท้อนผลลัพธ์อย่างเป็นรูปธรรม เพื่อแสดงให้เห็นว่างบประมาณที่ได้รับ คือการลงทุนเพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตและการเรียนรู้ของประชาชนอย่างแท้จริง สำหรับศูนย์ผลิตรายการโทรทัศน์และวิดีโอเทปเพื่อการศึกษารังสิตเป็นหน่วยงานภายใต้ศูนย์เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ มีภารกิจสำคัญในการผลิตและพัฒนารายการโทรทัศน์เพื่อการศึกษา ส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต และให้บริการด้านการผลิตสื่อแก่หน่วยงาน ในกระทรวงศึกษาธิการและภาคีเครือข่าย โดยเผยแพร่ผ่านสถานีวิทยุโทรทัศน์เพื่อการศึกษาหรือ อี ที วี สถานีโทรทัศน์ระบบฟรีทีวี และแพลตฟอร์มดิจิทัลในหลากหลายรูปแบบ จากนั้นอธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้ได้เยี่ยมชมศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษารังสิต โดยมีนายพงษ์สวัสดิ์จางจิต ผู้อำนวยการศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษารังสิต พร้อมด้วยบุคลากรในส่วนของท้องฟ้าจำลอง นิทรรศการวิทยาศาสตร์ และห้องเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อพืช ที่สะท้อนการเรียนรู้เชิงปฏิบัติการ และการประยุกต์ใช้วิทยาศาสตร์อย่างเป็นรูปธรรม นอกจากนี้ยังได้เข้าเยี่ยมชมห้องเรียนวิทยาศาสตร์ของนักศึกษา สกร ระดับอำเภอสามโคก สำนักงานสกร จังหวัดปทุมธานี จำนวน แปดสิบ คน และเยี่ยมชมค่ายวิทยาศาสตร์ของโรงเรียนตันติวัฒน์ จังหวัดนครศรีธรรมราช จำนวน หกสิบ คน ซึ่งกำลังจัดกิจกรรมการเรียนรู้เพื่อเสริมประสบการณ์ ในโอกาสนี้ได้มอบนโยบายและข้อเสนอแนะแนวทางการพัฒนา โดยเน้นการประชาสัมพันธ์เชิงรุกให้เกิดประสิทธิภาพ ควบคู่กับการปรับบริบทเนื้อหาในมิติศิลปวัฒนธรรม และ Health Literacy ของนิทรรศการและกิจกรรมต่างๆ ให้สามารถใช้ศักยภาพได้อย่างเต็มที่ พร้อมทั้งปรับเปลี่ยนภาพลักษณ์และแนวทางการดำเนินงานให้สอดคล้องกับพระราชบัญญัติส่งเสริมการเรียนรู้ พอศสองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยยึดภารกิจหลักของศูนย์เป็นตัวตั้ง และออกแบบกิจกรรมที่ตอบโจทย์ท้องถิ่น อาทิ การจัดกิจกรรมในวันหยุดที่มีผู้สนใจจำนวนมาก จนต้องจองเข้าชมผ่านระบบออนไลน์ รวมถึงการวิเคราะห์คู่แข่งและวางกลยุทธ์ เพื่อสร้างความแตกต่าง และเพิ่มมูลค่าให้แหล่งเรียนรู้ เพื่อยกระดับคุณภาพแหล่งเรียนรู้ของประเทศให้ทันสมัย มีอัตลักษณ์และยั่งยืน ตามภารกิจของกรมส่งเสริมการเรียนรู้ ในภาพรวมการขับเคลื่อนกรมส่งเสริมการเรียนรู้จากนี้ไป จะมุ่งปรับภาพลักษณ์องค์กรให้เป็นหน่วยงานที่ตอบโจทย์การเรียนรู้ของคนทุกช่วงวัยอย่างแท้จริง ด้วยการบริหารจัดการที่ยึดหลักข้อมูล ความโปร่งใส เหตุผลและความร่วมมือ โดยเปิดรับการทำงานร่วมกับหน่วยงานและผู้เชี่ยวชาญภายนอก เพื่อเสริมความแข็งแกร่ง ยกระดับมาตรฐานการทำงาน และพัฒนาองค์กรให้ทันสมัย พร้อมขับเคลื่อนภารกิจของสกร.อย่างมั่นคงทั่วประเทศ